อ่ากลับมาใหม่แล้วมันยังไม่ยอมแพ้ทำรัวๆเลยแม่ง แม่งสุดท้ายไปโคตรเท่แต่ใจโคตรโง่ จุดช้าง ก็หัวโขก ช้างงูปล่อยกระโดด ลอยไปแม่งไปโขกกับเสาเลยไอ้สัส ไม่ยอมง่ายๆหรอก
เดี๋ยวให้มึงกูเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหเอาใหม่เลยแม่งเครียดชิบหายว่ะ
เฮ้ย
ไม่ยอมแพ้โอ้ย
ใครวะเนี่ยมันยิงกูเนี่ย
ยังไม่ยอมแพ้ อ่ะมาแล้ว
ไว้
โอ้เก็บจนชิบหายว่ะ ไม่ได้ มายังไม่ยอมแพ้ มาเล่นอีก ผมไม่หลับครับผมไม่หลับ ไปเลยไอ้จูไอ้ไม่ใช่ไอ้ช้างลูกพ่อ ไม่ใช่ไอ้จู พ่อ เจ้าคิดมันไอ้จูแล้วกันก็จูจริงๆ จูความยักษ์แล้วก็ชนต้นไม้ได้เนี่ย กูเผลอกระโดดแล้ว อืมเลยครับชีวิตใหม่ ลูกพ่อ กินเชี่ยอะไรวะ ไม่ เสีย ไม่กูอยากเตะแล้ว อุ้ยตัวใหม่ อืมต้องใช้ได้ ไม่ไม่ไม่กูไม่ยอมแพ้
ดอนเป็นโปเกมอนธาตุไฟที่มีคนชอบมากที่สุดแล้วจะหาลิซาดอนมาได้อย่างไรและโจมตีด้วยความเสียหายทาง
อุตส่าห์ได้ขี่ตัวใหม่ อุตส่าห์ได้ขี่ตัวใหม่
เอส พี ซี เค
อูกากว่ะ
เริ่มด้วยการเลือกฮิโตคาเงะจากนั้นทำตามบทแนะนำการเล่นสำหรับผู้เริ่มต้น
กากกากกาก
เพื่อรับไอเทมเสริมพลัง จากนั้นอัปเกรดพลังและเสริมคุณภาพ แล้วจะพัฒนาเป็นลิซาโด
กากกากกาก
ต่อไปจะสามารถผจญภัยในด่านระดับสูงขึ้น
เมื่อกี้เมื่อกี้ยัง
ได้รับทรัพยากรระดับสูงขึ้น
ภาพวาดโคตรกาก
ฝึกและพัฒนาคุณภาพโปเกมอนต่อไปเรื่อยๆ ในที่สุดก็พัฒนาเป็นลิซาดอน เพิ่มความเสียหาย Special Attack สิบเปอร์เซ็นต์พลังต่อสู้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ดูความเสียหายของสกิลท่าไม้ตายกันสิมันสุดยอดมาก อย่ารอช้า รีบมาฝึกฝนลิซาดอนของคุณให้แข็งแกร่งกันเถอะ
What if your kids could walk through the garden with Adam and Eve? Or journey to Bethlehem the night Jesus was born?
ยังไม่ยอมแพ้
Meet the Bible app
อุตส่าห์ได้ขี่ตัว ใหม่แล้ว
for kids. Through an animated adventure, your kids will explore the big stories of the Bible,
กูไม่ยอมแพ้ครับ ไม่ยอม ไม่ยอมไม่ยอม
earn rewards for special challenges, open the Bible again and again, and begin a lifetime love of God's Word.
ขี่ไม่ได้แค่ความรักขึ้นเต็ม อืมขึ้นเต็มสักที อืมถ่ายภาพ ไม่ขอขี่เล่นหน่อยอ่ะ เคยเป็นของวันมาลายแต่แค่เป็นสีเหลือง ต่อไปกูคิดว่าต้องเป็นของวันช้างแน่นอน เออ กูคิดว่าต้องเป็นของวันช้างที่เปลี่ยนสีแน่นอนใช่ไหมคนดู ครูไอทูร่างสอง เราม้าลายร่างสอง แล้วมันต้องมีช้างร่างสองแน่นอนใช่ไหมไอทูร่างสองไอทวน
ไอ้บ้า มึงพุ่งก็เสียกู
อีตัวอื่นก่อน เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้ตัวใหม่วะ ลิก ลิก ครับรู้ครับรู้ครับ มาเยอะแล้ว ลิกลิก อือเอ้ยทำไมไม่เป็นไรวะ สงสัยต้องเป็นก้อนเล็ก ลิก ขี่ตัวเออ กูแตก อืม โอ้แม่งเลย เล่นช้างไม่เก่งว่ะ อืมว่าไม่ค่อยถนัดขี่ช้างอ่ะ เอาช้างไม่กูทำไมวะทำไมกูไม่เอาไอ้ตูบวะไอ้ตูบ กูจะไปหามึง ว่าแล้วไม่ต้องเป็นแบบนี้สวย ช้างนางโง่ที่ทำภารกิจคนเน่า ไม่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  อืมอืมอืมไปไอ้ตูบ ไอ้ตูบทำกูแสบ โอ้ โคตรแย่ มาทีสุดท้ายแล้วทีสุดท้าย โอ้มันโคตรแย่ แย่มากแม่ แย่มากๆอืมเชื่อเลยรีบ โอ้ไม่เออ อุ้ยอุ้ย